คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด มีพื้นที่ดำเนินกิจกรรมทั้งภายในและภายนอกอาคาร รวมทั้งสิ้น หนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพันสองร้อยสิบเอ็ด ตารางเมตร คณะดำเนินงานด้วยความมุ่งมั่นในการเป็นคณะแห่งคุณค่าเพื่อการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ วิจัยและนวัตกรรม สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน มีพันธกิจหลักสามด้าน ได้แก่ พัฒนาทรัพยากรมนุษย์ทุกช่วงวัย สร้างผลงานวิจัยและนวัตกรรมที่มีคุณค่า บริการวิชาการและสนับสนุนการพัฒนาที่ยั่งยืน ปัจจุบันมีบุคลากรสายวิชาการ หนึ่งร้อยสิบ คน สายอำนวยการ แปดสิบสาม คน ลูกจ้างชั่วคราว สิบห้า คน นักศึกษา เก้าร้อยห้าสิบสี่ คน และยังมีนักศึกษาจากคณะอื่นๆ อีกจำนวนหนึ่ง คณะจัดการศึกษาสำหรับผู้เรียนในระบบเพื่อปริญญาบัตร ทั้งระดับปริญญาตรี โท และเอก จำนวน สิบเก้า หลักสูตร และจัดการศึกษาสำหรับผู้เรียนนอกระบบในรูปแบบ นอนดีกรี และการฝึกอบรมระยะสั้นเพื่อประกาศนียบัตร ดำเนินงานด้านการวิจัยและนวัตกรรม ได้มุ่งเน้นการทำงานจากโจทย์ที่เป็นที่ต้องการอย่างแท้จริง เพื่อให้สามารถต่อยอดไปใช้ได้ทั้งในระดับชุมชนและอุตสาหกรรม นอกจากนี้ยังมีการสนับสนุนการเรียนการสอนให้กับโครงการห้องเรียนวิทยาศาสตร์ในโรงเรียน โดยการกำกับดูแลของมหาวิทยาลัย โครงการวมว ร่วมกับโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ฝ่ายมัธยมศึกษา และโรงเรียนสาธิตวิทยาการอิสลาม คณะมีเจตจำนงการเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีของสังคม ควบคู่ไปกับการดำเนินงานอย่างเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ในการมุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน ผู้บริหารคณะมีเป้าหมายเพื่อยกระดับสำนักงานสู่สำนักงานสีเขียว Green Office มุ่งเน้นส่งเสริมการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในสำนักงาน การสร้างจิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อมในทุกระดับของการทำงาน เพื่อให้มีการใช้พลังงาน ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าและมีประสิทธิภาพ ลดปริมาณน้ำเสียและขยะ โดยการใช้ซ้ำ การนำกลับมาใช้ใหม่ การลด เลิกใช้สารเคมีอันตราย ดำเนินกิจกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม รวมทั้งการจัดซื้อจัดจ้างสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม จึงได้มีการดำเนินการตามเกณฑ์สำนักงานสีเขียวดังนี้ หมวดหนึ่ง การกำหนดนโยบาย การวางแผนการดำเนินงาน และการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง เริ่มต้นจากการประกาศนโยบายสำนักงานสีเขียวจำนวน เจ็ด ข้อ และสื่อสารให้บุคลากรได้รับรู้ผ่านช่องทางต่างๆ ได้แก่ เอกสารอิเล็กทรอนิกส์ เว็บไซต์ของคณะ เพจคณะ คณะได้แต่งตั้งกรรมการดำเนินงานสำนักงานสีเขียวที่ประกอบด้วยทีมบริหาร หัวหน้าสาขาวิชา และตัวแทนบุคลากร คณะกรรมการร่วมกันกำหนดเป้าหมายการจัดการพลังงาน และการใช้ทรัพยากรสำหรับปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้ การใช้ไฟฟ้า การใช้น้ำมันเชื้อเพลิง การใช้น้ำ การใช้กระดาษ และขยะทั่วไป ปริมาณการใช้ลดลงร้อยละหนึ่ง และการปล่อยก๊าซเรือนกระจกลดลงร้อยละ ศูนย์จุดห้า คณะได้กำหนดพื้นที่เข้ารับการประเมินสำนักงานสีเขียวจำนวน เก้า อาคาร ประกอบด้วย อาคารสำนักงานบริหารคณะมีพื้นที่ สาม ชั้น อาคารปฏิบัติการเทคโนโลยียางและพอลิเมอร์จำนวน สาม อาคาร แต่ละอาคารมีพื้นที่ สอง ชั้น อาคารปฏิบัติการเทคโนโลยีการประมงมีพื้นที่ สอง ชั้น อาคารวิทยาศาสตร์การอาหารและโภชนาการมีพื้นที่ สอง ชั้น กลุ่มอาคารสาขาวิทยาศาสตร์ และสาขาคณิตศาสตร์และวิทยาการคอมพิวเตอร์ และปฏิบัติการเกษตรมีจำนวน ห้า ปีก แต่ละปีกมีพื้นที่ สี่ ชั้น อาคารปฏิบัติการเคมีอุตสาหกรรม และอาคารพรีคลินิกมีพื้นที่ สิบ ชั้น คณะกรรมการขับเคลื่อนสำนักงานสีเขียวได้ร่วมกันวิเคราะห์ ประเมินประเด็นปัญหาสิ่งแวดล้อม และนำประเด็นปัญหาที่มีนัยสำคัญ มาจัดทำแผนการแก้ไขปัญหาจำนวน สอง โครงการ และดำเนินการโครงการระยะยาว หนึ่ง โครงการ ดังนี้ หนึ่ง โครงการการจัดการขยะอย่างเป็นระบบเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน มีการส่งเสริมการคัดแยกขยะอย่างเป็นระบบตามประเภท เพิ่มประสิทธิภาพการใช้ประโยชน์จากขยะอินทรีย์และขยะรีไซเคิล และลดปริมาณขยะที่ต้องกำจัดโดยไม่เกิดประโยชน์ โดยมีเป้าหมายการนำขยะกลับมาใช้ประโยชน์ได้มากกว่าร้อยละห้าสิบ สอง โครงการ Z Paperwise ใช้กระดาษคุ้มค่าโลกยั่งยืน เพื่อลดปริมาณการใช้กระดาษใหม่อย่างน้อยร้อยละยี่สิบภายใน หก เดือน และจำหน่ายกระดาษที่ใช้แล้วไปโรงงานย่อยกระดาษ เพื่อผลิตเป็นกระดาษใหม่ สาม โครงการพัฒนาศักยภาพด้านความมั่นคงทางพลังงานไฟฟ้า ด้วยระบบโซลาร์เซลล์ โดยมีเป้าหมายการลดการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจก จากการทบทวนกฎหมายที่เกี่ยวข้องด้านน้ำเสีย ด้านอาชีวอนามัย และความปลอดภัย ด้านสิ่งปฏิกูล ด้านอากาศ ด้านพลังงาน ด้านการจัดซื้อจัดจ้าง พบว่าการดำเนินงานสอดคล้องกับกฎหมายที่กำหนด คณะได้กำหนดมาตรการและแนวปฏิบัติด้านการใช้พลังงานและทรัพยากร ในการดำเนินการสำนักงานสีเขียว และสื่อสารให้บุคลากรทราบ รายงานผลการดำเนินงานเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่วงเดือนมกราคมถึงกันยายนพบว่า ปริมาณก๊าซเรือนกระจกที่คณะปล่อยลดลงจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปริมาณ เก้าสิบเอ็ดจุดแปดห้า ตัน คิดเป็นร้อยละ สิบหกจุดสองสอง ทั้งนี้เนื่องจากมาตรการการใช้พลังงานและทรัพยากรลดลง และคณะมีโครงการผลิตไฟฟ้าด้วยโซลาร์เซลล์ โดยคณะมีระบบรายงานการใช้ไฟฟ้าประจำเดือนให้บุคลากรทราบ ได้ตระหนักและร่วมกันประหยัดไฟฟ้า การรณรงค์การใช้เอกสารอิเล็กทรอนิกส์ และคณะมีระบบงานด้านไอทีและสารสนเทศ ที่พัฒนาสนับสนุนการบริหารงานของคณะ เช่น การขออนุมัติไปราชการ การประเมิน การทำข้อตกลง ที โอ อาร์ และรายงานผลการประเมินระบบ e-meeting หมวด สอง การสื่อสารและการสร้างจิตสำนึก คณะได้กำหนดแผนการฝึกอบรมให้บุคลากรมีความรู้ความเข้าใจ ตระหนักและเห็นความสำคัญของสิ่งแวดล้อม ดังนี้ หนึ่ง การอบรมแนวทางการดำเนินงานสำนักงานสีเขียวให้กับคณะทำงานทุกหมวด สอง การอบรมให้ความรู้เรื่องสำนักงานสีเขียวให้กับบุคลากรคณะ โดยผู้เชี่ยวชาญด้านสิ่งแวดล้อม จากการสรุปโครงการพบว่าบุคลากรเข้าร่วมการอบรมร้อยละ แปดสิบสามจุดหนึ่งเจ็ด และมีการทดสอบความรู้ก่อนและหลังอบรม ก่อนอบรมผู้เข้าอบรมมีความรู้ความเข้าใจร้อยละ ห้าสิบสามจุดแปด หลังอบรมผู้เข้าอบรมมีความรู้ความเข้าใจร้อยละ แปดสิบหกจุดเจ็ด นอกจากนี้ คณะยังจัดโครงการอื่นๆ ที่สนับสนุนการดำเนินงานสำนักงานสีเขียว ได้แก่ การอบรมแผนเผชิญเหตุฉุกเฉิน มีบุคลากรคณะเข้าอบรมคิดเป็นร้อยละ หกสิบแปดจุดเจ็ดห้า และมีการสื่อสาร การรณรงค์ การสร้างความตระหนักการดำเนินกิจกรรมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม มีการประชาสัมพันธ์ประเด็นต่างๆ ตามเกณฑ์สำนักงานสีเขียว ด้วยรูปแบบที่หลากหลาย ตามช่องทางต่างๆ ได้แก่ ไลน์ข่าวสาร บอร์ดประชาสัมพันธ์ ผู้บริหารสื่อสารที่ประชุมบุคลากรคณะทุกครั้ง และมีช่องทางการรับข้อเสนอแนะด้านสิ่งแวดล้อม บุคลากรสามารถสแกน คิว อาร์ Code หรือเขียนข้อความใส่กล่องรับข้อเสนอแนะ หมวด สาม การจัดการทรัพยากรและพลังงาน ประกอบด้วย น้ำ ไฟฟ้า เชื้อเพลิง กระดาษ และก๊าซเรือนกระจก คณะมีมาตรการการจัดการทรัพยากรและพลังงาน การใช้น้ำ มีการสร้างความตระหนักถึงการประหยัดน้ำ ใช้ก๊อกประเภทประหยัดน้ำ ตรวจสอบก๊อกน้ำและท่อน้ำอย่างสม่ำเสมอ และซ่อมแซมจุดรั่วไหลทันที ส่งผลให้การใช้น้ำลดลงร้อยละ สามจ จุดหนึ่งหก การใช้น้ำมันเชื้อเพลิง ส่งเสริมให้มีการประชุมออนไลน์เพื่อลดการใช้น้ำมันในการเดินทาง มีการตรวจสอบบำรุงรักษายานพาหนะอย่างสม่ำเสมอ มีการวางแผนเส้นทางก่อนเดินทาง เดินทางไปเส้นทางเดียวกันให้ใช้รถร่วมกัน และเลือกเส้นทางที่มีระยะสั้น ผลการดำเนินงานทำให้การใช้น้ำมันเชื้อเพลิงลดลงร้อยละ สิบเอ็ดจุดห้าสี่ การใช้กระดาษ คณะมีการประชาสัมพันธ์ให้ทุกหน่วยงานส่งเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ รณรงค์การประชุมออนไลน์ ส่งเอกสารการประชุมให้ผู้เข้าร่วมเป็นไฟล์ทางอีเมลก่อนการประชุม และรณรงค์ให้ตรวจสอบเอกสารก่อนพิมพ์ทุกครั้ง ผลการดำเนินงานทำให้การใช้กระดาษลดลงร้อยละ สี่จุดสองเก้า การจัดประชุม มีการจัดห้องประชุมที่เหมาะสมกับจำนวนผู้เข้าประชุม จัดอาหารว่าง ใช้ภาชนะ และวัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สำหรับการใช้ไฟฟ้า สร้างความตระหนักการประหยัดไฟฟ้า เปิดปิดเครื่องปรับอากาศ รณรงค์การเดินขึ้นลงบันไดแทนการใช้ลิฟต์ระหว่างชั้นใกล้เคียง และมีการบำรุงรักษาการใช้งานของอุปกรณ์ไฟฟ้าอย่างสม่ำเสมอ ผลการดำเนินงานพบว่าการใช้ไฟฟ้าลดลงร้อยละ หกจุดหนึ่งแปด หมวด สี่ การจัดการของเสีย คณะมีมาตรการการจัดการขยะ มีการจัดถังคัดแยกขยะภายในสำนักงานเป็น ห้า ประเภท ได้แก่ ขยะทั่วไป ขยะอินทรีย์ ได้แก่ ขยะอินทรีย์เปียก อินทรีย์สด และอินทรีย์แห้ง ขยะรีไซเคิล ขยะอันตราย และขยะติดเชื้อ ซึ่งมีป้ายสัญลักษณ์แสดงไว้ที่ถังแต่ละประเภท เจ้าหน้าที่มีการคัดแยกขยะก่อนนำไปยังจุดพักขยะทุกครั้ง คณะมีการจัดจุดพักขยะทั่วไปเพื่อรอหน่วยงานเทศบาลมารับส่งไปยังบ่อฝังกลบ สำหรับขยะอันตรายและขยะติดเชื้อ นำไปยังจุดรวบรวมของมหาวิทยาลัย คณะจัดพื้นที่หมักย่อยขยะอินทรีย์แห้ง และนำกลับมาใช้เป็นวัสดุปลูกพืช ในแปลงปลูกผักหลักสูตรวิชาเทคโนโลยีการเกษตร นำขยะพลาสติกส่งขายไปยังโรงงานที่นำไปส่งต่อผู้ประกอบการโรงงานคัดแยก มีการคัดแยกเศษขวดแก้ว ส่งศูนย์ลงมือทำเพื่อนำไปบดเป็นทรายแก้ว ผลจากการดำเนินการคัดแยกขยะ ปริมาณขยะที่นำกลับมาใช้ประโยชน์เฉลี่ยร้อยละ ห้าสิบห้าจุดหนึ่งศูนย์ คณะมีการติดตั้งถังดักไขมัน และมีการทำความสะอาดสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง และมีการตรวจสอบคุณภาพน้ำเสีย สาม ครั้งต่อปี หมวด ห้า สภาพแวดล้อมและความปลอดภัย คณะมีมาตรการการดูแลสภาพแวดล้อมและความปลอดภัย พร้อมแผนการบำรุงรักษาอุปกรณ์สำนักงานที่สร้างมลพิษทางอากาศ มีการตรวจสอบดูแลเครื่องพิมพ์อย่างสม่ำเสมอ และมีการทำความสะอาดเครื่องปรับอากาศทุกปี ในสำนักงานมีการใช้อุปกรณ์วัสดุสำนักงานร่วมกัน จัดเครื่องถ่ายเอกสารและเครื่องพิมพ์ไว้นอกห้องสำนักงาน วางต้นไม้ฟอกอากาศในสำนักงาน ติดป้ายห้ามสูบบุหรี่ภายในอาคาร และจัดพื้นที่สูบบุหรี่เป็นการเฉพาะ นอกอาคาร บริเวณพื้นที่จอดรถ มีป้ายดับเครื่องยนต์ขณะจอดทุกครั้ง กำหนดผู้รับผิดชอบพื้นที่ทำความสะอาด มีการตรวจสอบควบคุมสัตว์พาหะนำโรคตามแผนที่กำหนด คณะมีการตรวจวัดอากาศ แสง และเสียง หนึ่งครั้งต่อปี โดยเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในวิชาชีพ และใช้อุปกรณ์ตรวจวัดตามมาตรฐานที่กฎหมายกำหนด ผลการตรวจสอบความเข้มแสงพบว่า บางห้องยังไม่เป็นไปตามมาตรฐาน ซึ่งคณะมีแผนการปรับปรุงเบื้องต้นแล้ว ส่วนการตรวจวัดเสียงพบว่าเป็นไปตามมาตรฐาน คณะจัดพื้นที่สีเขียวในอาคาร มีพื้นที่สีเขียวนอกอาคารสำหรับทำกิจกรรม พักผ่อนหย่อนใจ สำหรับบุคลากรและนักศึกษา จัดกิจกรรม ห้าสอ โต๊ะทำงาน และห้องสำนักงาน และ Big Cleaning Day จำนวนสองครั้งต่อปี คณะมีการซ้อมแผนเผชิญเหตุฉุกเฉิน ปีละหนึ่งครั้ง มีผังเส้นทางหนีไฟในทางออกฉุกเฉิน มีการกำหนดผู้นำธงประจำชั้น และมีการตรวจสอบความพร้อมของถังดับเพลิงทุกสองเดือน มีแผนป้องกันและระงับอัคคีภัย และสื่อสารให้บุคลากรรับทราบ หมวด หก การจัดซื้อและจัดจ้าง คณะมีมาตรการการใช้วัสดุที่ผ่านมาตรฐานการควบคุมมลพิษ กำหนดกรอบแนวทางการจัดซื้อจัดจ้างสินค้าและบริการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ส่งหนังสือถึงคู่ค้าเรื่องนโยบาย Green Office ให้จัดหาสินค้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม จัดทำบัญชีสินค้าและบริการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ที่สอดคล้องกับการใช้งานจริงในสำนักงาน ผลการจัดซื้อจัดจ้างสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมในรอบ เก้า เดือน ปริมาณสินค้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
คิดเป็นร้อยละ สามสิบสี่จุดแปดแปด
ซึ่งต่ำกว่าร้อยละห้าสิบ เนื่องจากรายการสินค้าส่วนใหญ่จัดซื้อก่อนเข้าร่วมโครงการสำนักงานสีเขียว ซึ่งมีการเปลี่ยนทดแทนไม่บ่อย เมื่อคำนวณมูลค่าสินค้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม คิดเป็นร้อยละ แปดสิบจุดสาม ซึ่งสูงกว่าเป้าหมายที่กำหนดไว้ การจัดจ้างมีการประชุมชี้แจงให้ผู้รับจ้างทราบ และต้องปฏิบัติตามนโยบายสิ่งแวดล้อม โดยให้ลงนามในใบอนุญาตให้ปฏิบัติงานและข้อตกลงด้านสิ่งแวดล้อม การไปดำเนินกิจกรรมนอกสำนักงาน คณะเลือกใช้สถานบริการที่ดำเนินกิจการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยคัดเลือกจากเว็บไซต์กรมควบคุมมลพิษ และจัดทำบัญชีรายชื่อสถานบริการเพื่อเป็นฐานข้อมูลในการใช้บริการครั้งต่อไป
หมวด เจ็ด การดำเนินงานสำนักงานสีเขียวเพื่อความต่อเนื่อง คณะมีแผนพัฒนาและตรวจประเมินการดำเนินงานสำนักงานสีเขียวอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดการปรับปรุง พัฒนา และยกระดับการดำเนินงานด้านสิ่งแวดล้อม
จากการดำเนินงานสำนักงานสีเขียว คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มุ่งมั่นสู่การเป็นองค์กรที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม และร่วมสร้างสังคมที่ยั่งยืน สำนักงานสีเขียวไม่ใช่เพียงนโยบาย แต่คือการปฏิบัติที่ทุกคนมีส่วนร่วมในการดูแลสิ่งแวดล้อม ดูแลโลกของเราให้น่าอยู่ตลอดไป